หญิงจะลงองอาจในวิถี แบกศักดิ์ศรีค้ำคอเดินสดใส ไม่ยอมงอข้ออ่อนข้อโต้ไอ้ควาย เมื่อความตายมาเยือนเพื่อนไม่มี หญิงพยองว่าตนเองว่าตนเก่ง ว่าตนเจ๋งตอนสุดท้ายไอชิบหาย เมื่อถึงคาดไม่มีอะไรก็ไอ้ควาย ความสุดท้ายกลัวตายเป็นแม่งทุกคน โลกใบนี้กว้างใหญ่กว่ามึงรู้ ใช้ตาดูหูฟังเถิดยึดแม่ เม็ดเล็กโลกไม่มีไว้ค่าแกง
กลับบ้านไปแดกข้าวแกงแม่มึงรอ ใครจะกล่าวก็กูไม่มีอีกแล้ว ฮะ อะไรกู เอาแถมไม่เป็นไร
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ที่ดูคล่องคล่องแคล่วปราดเปรียวละไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งมันมีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซง ทุกคน ไป มีอยู่จังหวะหนึ่งไอ้แดงปะทะวาจากับไอ้เขียวเรื่องผู้หญิงจึงต้องลุยว่าดวลว่าของจริง <laughs> เย้ เพื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกว่าสิงใหญ่ แล้วใครจะเจ็บใจไปมากกว่า มากกว่า
แม่มึง
ขอโทษนะฮะเสียงอาจจะดัง
พ่อแม่มึง ด้วยไอ้แดงมันเป็นนักสู้มันจึงบูละมือและเตะและไอ้เขียวมันแค่นักซิ่งมันแพ้ได้เพื่อนมันนะยื่นปืน <laughs> ไอ้เขียวชนะสะใจบนร่างกายอันไรวิญญาณรักไอ้แดงแต่ไม่นานมันก็ตายดวงกรรมนั้นร้อนแรง <laughs> เย้ เพื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกกูว่าสิงใหญ่ แล้วใครจะเจ็บใจไปมากกว่า มากกว่าพ่อแม่มึง พ่อแม่มึง โอ้ โอ้
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม กล้วยไหมครับไก่กล้วยจ้า
ไม่เอา เลือดนักสู้เพราะมึงไม่มีไม่ได้มีไว้ฆ่าแกง ไว้ฆ่าแก เลือดนักสิ่งแม่มึงไม่มีมีแต่ถุงข้าวแกง โอ้ โอ้ พี่แต่ไม่ได้มีไว้ฆ่าแกงแอบมองนะมันแอบมอง ไว้ฆ่าเลือดนักสิ่งแม่มึงไม่มีมีแต่ถุงข้าวแกง โอ้ยโอ้ย เพื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกกูว่าสิงใหญ่ แล้วใครต้องเจ็บใจไปมากกว่า มากกว่าโอ้ย แล้วใครที่ต้องบอบช้ำ แล้วใครที่ถูกกระทำในข้างใน แล้วใครจะเจ็บใจไปมากกว่า มากกว่า พ่อแม่มึง
กับพ่อแม่ จะบอกนะ อย่าทำร้ายกันเลยนะครับรักกันไว้เถิดอะไรแบบปลากันนะ ก็พ่อแม่มึง ตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง JACK RIDER ด้วยนะครับ
พอดีผมเป็นนักพากย์นะฮะแต่ว่าตกกระป๋องนะฮะ บนเฮียอะไรทั้งชุด ไลค์กูด้วย โดนด่าแน่ครับ ภูมิใจนะฮะโดนด่า